Gossip บันเทิง
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ Gossip บันเทิงนะคะ ฟ้า อริสรานะคะ ก็สำหรับเรื่องความรักตอนนี้ก็ดีค่ะ เห็นมีคนถามว่าเห็นอัพลง IG บ่อยขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นเพราะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นมากกว่า แล้วก็ถ่ายรูปกันลงก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดก็คือคนที่รู้จักก็จะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็น่าจะมีคนรู้มากขึ้นก็ไม่ได้ติดอะไรก็ดีค่ะ ตอนนี้ก็คบกันก็สบายใจ แล้วก็ปรึกษากันคบกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่สบายใจ ความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราด้วย แล้วก็การที่เราคบกับเขาแล้วเราเป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะ แล้วตัวเขาก็เป็นตัวของเขาเองด้วย มันเขาเรียกว่ามันเป็นความสบายใจมากกว่า แล้วมันก็มั่นคงด้วย เหมือนกับว่า เขามาช่วยให้เราแบบมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นคือถามว่าสวีทไหมแทบจะไม่สวีทเลย ต้องบอกว่า คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าแบบจืดชืดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้มีการว่าหวานใส่กันทุกวันหรืออะไรเงี้ย แต่เรามีเขาแล้วเรามีความสุขมากกว่าค่ะ ก็มีซื้อของขวัญให้กันบ้าง มันก็มีบ้างเป็นธรรมดา แต่อาจจะไม่ได้สวีทหวานเหมือนคู่อื่นว่าลงแบบที่รักอย่างงู้นอย่างงี้คงไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ ดีค่ะ ก็ มีความสุขแบบน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะอยากให้มันมั่นคงมากกว่า วาเลนไทน์นี้ถามว่าว่างหรือเปล่าดีกว่า ถามว่า plan ไหมไม่ได้ plan ค่ะ ถ้า plan แล้วทำไม่ได้มันจะรู้สึกไม่ค่อยดีเนาะก็จริง ๆก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำอะไรในวันวาเลนไทน์หรืออะไรเงี้ยเราฟ้าแค่รู้สึกว่าทุกวันมันก็โอเคอยู่แล้ว อย่าไปให้ความพิเศษกับวันใดวันหนึ่งก็ให้วันวาเลนไทน์เป็นวันที่เราได้ ทำอะไรพิเศษพิเศษกับคนที่เรารักดีกว่า ไม่ต้องเอามาเป็นประเด็นว่าถ้าเกิดฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเธอนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาทำไม่ได้อย่างที่พูดแล้วเราจะได้ไม่ต้องคาดหวังค่ะ
Gossip บันเทิง
ที่ของคุณ You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติ